อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ขอให้โชคดี แมนยูตกลงขายเฟร็ดให้เฟเนบาเช่เรียบร้อย ฟาบิโซโรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม เฟร็ด มิดฟิลด์จอมบู๊เลือดแซมบ้า เตรียมโยกซบเฟเนบาเช่ หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงขายให้ยักษ์ใหญ่แดนไก่งวง ด้วยราคาเฉียด หกร้อย ล้านบาท แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงขายเฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิลให้กับเฟเนบาเช่ สโมสรในซุปเปอร์ลีกตุรกีเรียบร้อย ด้วยค่าตัวรวมโบนัส สิบห้า ล้านยูโร ตามการรายงานจากฟาบิโซโรมาโน รวมล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโรจากเฟเนบาเช่เรียบร้อย สำหรับการขอซื้อตัวเฟร็ด ขณะที่นักเตะก็ตอบตกลงจะย้ายไปค้าแข้งในลีกแดนไก่งวง ตอนนี้ได้มีการกำหนดวันเข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว ทั้งนี้เฟร็ดวัย สามสิบ ลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยสิบสาม นัด ทำไป สิบสี่ ประตูตลอดระยะเวลา ห้า ฤดูกาล ที่สวมเครื่องแบบปีศาจแดง สื่อเยอรมันตีข่าว ทีมปริศนาที่ไม่เปิดเผยชื่อ ยื่นสัญญาสุดงามให้แฮร์รี่เคน กองหน้ากัปตันทีมสเปอร์ ให้ย้ายไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์หน้า อนาคตของเคนถูกจับตามองอย่างมากในซัมเมอร์นี้ หลังถูกคาดว่าจะย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมอย่างแน่นอน หลังค้าแข่งกับทีมมานานเกิน สิบ ปีแต่ไร้ความสำเร็จใดๆติดมือ บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาสามารถตกลงค่าตัวกับดาวยิงทีมชาติอังกฤษได้แล้วที่ราคา เก้าสิบห้า ล้านปอนด์ หลังใช้ระยะเวลาเจรจาหลายรอบ ทำให้เหลือเพียงการตัดสินใจของเคนว่าจะย้ายไปเล่นให้กับเสือใต้หรือไม่ ทว่าล่าสุดบิล สื่อดังเยอรมันรายงานว่ามีสโมสรปริศนาได้ทาบทามให้เคนย้ายไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์ปีหน้า ทันทีที่สัญญากับสเปอร์สิ้นสุดลง โดยมอบข้อเสนอมูลค่ามากกว่าที่บาเยิร์นมิวนิกเสนอให้ในตอนนี้ด้วย สื่อดังกล่าวไม่ได้เปิดเผยว่าสโมสรนิรนามที่หวังปาดหน้าคว้ากองหน้าวัย สามสิบ ไปร่วมทีมคือทีมใด ขณะที่ความเห็นของแฟนบอลมีการคาดเดา สาม ทีมคือ ปารีสแซงต์แชร์แมงหลายสัปดาห์ กันนั้น สกายสปอร์ตอังกฤษระบุท่าทีของแฮร์รี่เคนเกิดการลังเล และมีแนวโน้มไม่ย้ายไปบุนเดสลีกาเพื่ออยู่กับสเปอร์จนครบสัญญา กรณีดังกล่าวทำให้อนาคตของเคนไม่แน่นอนอีกครั้ง กัปตันทีมสิงโตคำรามต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป และถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีของบาเยิร์น อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตเยอรมันเผยความคืบหน้าในช่วงดึกวันเดียวกันว่าการเจรจาสามฝ่ายระหว่างเสือใต้ไก่เดือยทองและเคนยังคงดำเนินต่อไป แถมบรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งหาทางจัดการเรื่องขั้นตอนการชำระเงิน เช่นเดียวกับฝั่งบาเยิร์นที่รอไฟเขียวจากเคนเพื่อดำเนินการสัญญาส่วนตัว ซึ่งสถานการณ์ในช่วงดึกวันที่ผ่านมา ทุกฝ่ายยังมองในแง่ดีว่าจะลุล่วงสำเร็จ มีแนวโน้มที่เรื่องดังกล่าวจะถูกตัดสินภายในวันศุกร์นี้ เพราะสื่ออังกฤษเน้นย้ำเคนต้องการให้ทุกอย่างลุล่วงก่อนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น เอเวอร์ตันแถลงการเปิดตัวยูเซฟเซอร์มิตี้กองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนแบบไม่เปิดเผยค่าตัวเซ็นยาว สี่ ปี ดาวเตะวัย สิบเก้า หากอยู่ครบสัญญาจะเล่นในถิ่นกูดิสันพาร์คจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ยูซุฟเป็นกองหน้าดาวรุ่งมากความสามารถ ผู้สามารถมีมิติที่แตกต่างให้กับขุมกำลังของเรา ชอนไดเฮดโค้ชท็อฟฟี่สีน้ำเงินกล่าว เขายังไม่บรรลุนิติภาวะเขาเป็นเด็กที่ยังต้องเรียนรู้เกมฟุตบอลเราต้องใส่ใจซะหน่อย แต่เชื่อว่านี่คือช้างเผือกมีวัตถุดิบพร้อมเป็นผู้เล่นที่ดี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราพอใจที่จะเซ็นเขามาสู่เอเวอร์ตัน เชมิตี้ ดาวเตะดีกรีทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู สิบเก้า ลงเล่นให้กับเลโอเนส ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อน รายงานเพิ่มเติมจากลิเวอร์พูลแอคโคระบุว่า ค่าตัวนักเตะการันตี สิบสาม ล้านปอนด์โดยจะเพิ่มอีก หก ล้านปอนด์ตามผลงานและความสำเร็จ